แล้วก็หัวข้อล่างสุดของ zipline กดปิด ทัดต่อมาขึ้นมาด้านบนปิด บรรทัดขึ้นมาเปิด ต่อมาเปิด มันจะหันหน้าไปทางที่เราหัน
เออใช่
มัน wall jump ได้กด double กดกระโดดสองทีตรงกำแพง คือถ้าเราเล่น zipline ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันจะมี
ครับ
ที่ให้เรายืน เราจะ wall jump ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ต้องมาแตะ zipline ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องมายืนตรงขอบ แล้วก็กระโดด zipline wall jump อีกทีหนึ่งมายืนตรงขอบ นั่นแหละ
ครับผม
โอเคประมาณนั้น
House music. House.
เฮ้ยฮะ